มาเป็นด้านในทีนี้เคล็ดลับของด้านในดันเท้าขึ้นเยอะๆแล้วจะสบายค่ะแล้วก็มาเป็น1 2 3 4 5แล้วก็จะมาเป็น1ทีนี้นักศึกษาส่วนใหญ่จะไม่ค่อยเข้าใจจะมานวดอยู่ตรงสันหน้าแข้งมันจะเจ็บค่ะถ้าอยู่บริเวณแถวนี้จะเจ็บมากไม่ใช่เจ็บน้อยๆนะคะเจ็บมากค่ะ จริงๆตรงบริเวณตรงนี้ จะให้เน้นบริเวณ ท้องน้อยและลำไส้ใหญ่ส่วนตรงก็คือบริเวณข้างล่างนี่ค่ะเราจะนวดเน้นบริเวณตรงนี้แล้วเราก็จะไม่เปลี่ยนมือและไม่กลับมือค่ะเพราะว่าท่าต่อไปมันจะเป็นท่า ใช้ไม้หยิบสับนี่ค่ะเราจะเป็นเน้นแถวบริเวณตรงนี้จะสบายแล้วก็จะให้นักศึกษาพูดว่า ไม่กลับมือไม่เปลี่ยนมือหนึ่งไม่กลับมือไม่เปลี่ยนมือสองเสร็จพอตรงนี้เสร็จเรียบร้อยเราก็จะพลิก ขาแล้วก็มือก็ขึ้นมา แล้วก็จะทำมือเป็นตะขอสับ นี่ค่ะทำเป็นตะขอสับ นิ้วโป้งจะกด3นิ้วจะกดนิ้วชี้จะกดแต่บริเวณสันหน้าแข้งถ้าเรากดชิดมากจะเป็นอันตรายสำหรับลูกค้าได้ก็คือบริเวณตรงนี้จะเป็น ตรงที่กระดูกข้อเท้าเราต้องกดด้วยความระมัดระวังกดลงไปแล้วก็นับ1 2 3 4 5 4แล้วก็มาเป็น3เป็น2เป็น1ไปกลับค่ะกลับคืนพอมาถึง4พอมาถึง4วิธีกดนะคะก็คือกดนี่ค่ะพอมาถึง4แล้วก็หนีบนิ้วโป้งหนีบ4นิ้วลงไปแล้วก็นิ้วโป้งมาวางสันหน้าแข้งนี่แหละสันหน้าแข้งลงถึง ท้องน้อยนี่ค่ะรูดลงไป4แล้วก็มาเป็น3เป็น2เป็น1แล้วก็5 4 3 2 1แล้วก็มาเป็นด้านใน1 2 3 4 5แล้วก็มาเป็นสันหน้าแข้งด้านในไปถึงลำไส้ใหญ่ส่วนตรง1ด้านนี้จะไปกลับเหมือนกัน4แล้วก็กลับคืน กลับคืน มือด้านนี้เราจะไม่กำ5 4 3 2 1เคล็ดลับก็คือวิธีการจำก็คือ1 2 3 4 5มันจะลงไปถึง5พอมาถึง5มาถึงร้อยหวายเราก็กำบริเวณร้อยหวายแน่นๆและสันหน้าแข้งแน่นๆกำแล้วก็ลูดขึ้นไปจนถึง มาถึงบริเวณส่วนนี้นักศึกษาจะไม่ค่อยระวังบริเวณตรงนี้จะเจ็บ นี่ค่ะจะมากดใส่บริเวณตรงนี้จะเจ็บมากแล้วตรงนี้ก็จะทำให้เกิดอาการเขียวช้ำได้ง่ายเพราะฉะนั้นขึ้นมาถึงตรงนี้เราจะต้องเบามือนี่ค่ะแต่ว่าไม่ใช่ว่าเบามือแบบอย่างนี้เราจะต้องรูดขึ้นมาเบามือแล้วก็ค่อยๆไหลขึ้นไปถึง4บนแล้วก็อ้อมลงมาแล้วก็กำนี่ค่ะกำร้อยหวายและกำสันหน้าแข้งขึ้นมาแล้วก็หมุนมือแล้วกำข้อเท้าให้สุด กำให้สุดก่อน เราจะทำแบบนี้5ครั้งนี่ค่ะ เราจะทำแบบนี้5ครั้งเพราะควรระวังห้ามโดนแนวตาตุ่มด้านในเด็ดขาดเจ็บมากค่ะแล้ว